พอซื้อมาครั้งแรกประทับใจอะตอนนี้ขับครั้งแรกแล้วอะ
ครั้งแรกเลยเหรอพี่
ครับ
กระจกไฟฟ้าเลยครับพี่
รถไฟฟ้าเลยเหรอ
ครับเด็ดสุดเลยครับกระจกไฟฟ้าแอร์แบ็ก คือผมเลือกซื้อเพราะว่ามันมีกระจกไฟฟ้าพี่มีแอร์แบ็กครับรถบรรทุกอีซูซุนะครับเขาเขามีเอกลักษณ์ของเขาครับอย่างเช่นเรื่องดีไซน์เรื่องการประหยัดน้ำมันครับผมเขายืนหนึ่งอยู่แล้วครับเรื่องการประหยัดน้ำมันอีซูซุ แล้วก็ระบบ safety ระบบเบรกที่ดีครับผม สวัสดีครับผมภัทรมงคลประจิตเจ้าของกิจการร้านภูรัตน์พันไม้ครับผม ธุรกิจผมเป็นธุรกิจต้นไม้ทำสืบต่อจากครอบครัวมาครับผมพ่อแม่ทำมาก่อนครับอพอผมเรียนจบผมก็เริ่มกลับมาทำธุรกิจสืบต่อพ่อแม่ชื่อร้านภูรัตน์ครับผมภูรัตน์พันไม้มีสองสาขาครับสาขาแรกอยู่บ้านคลองสะแก้วอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับกับอีกสาขาที่สองอยู่บ้านไร่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับเบอร์โทรติดต่อศูนย์ เก้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ เจ็ดครับ เฟซบุ๊กร้าน ร้านภูรัตน์พันไม้ครับผมพันไม้จะมีพันมีไม้ผลไม้ผลเศรษฐกิจไม้ป่าไม้ปลูกป่าเศรษฐกิจครับเช่นไม้ไม้ผลก็จะมีทุเรียนเงาะลองกองลำไยส้มโอมะนาวอย่างนี้ครับถ้าไม้ปลูกป่าก็จะเป็นพวกยางนาพยุงพยุงไหหลำส่วนใหญ่จะเป็นไม้ปลูกป่าพวกชิงชันพวกอะไรนี้มีครบทุกอย่างครับผมส่งทั่วประเทศครับเพราะว่าผมมีรถหกล้อครับผมสามารถจะส่งได้ทั่วประเทศจะสั่งมากสั่งน้อยจัดได้ให้หมดครับผมส่งโซนอีสานทั่วทั้งโซนเลยครับอีสานภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ส่งได้ครับส่งได้ทั้งโซนเลยครับ เอฟ อาร์ หนึ่งเก้าศูนย์ คันนี้คือผมชอบคือชอบรถรถอีซูซุอยู่แล้วครับผมแล้วก็ประหยัดน้ำมันมีได้ระบบเบรกจิฟฟี่มาด้วยมีแอร์แบ็กมีกระจกไฟฟ้าระบบคลัตช์ก็เป็นระบบคลัตช์ลมคือใช้งานก็คือคลัตช์นิ่มครับผมดันเขาไม่มีสะดุดสบายครับผมเรื่องอะไรเรื่องศูนย์บริการมีครบจบครับผมคือง่ายสะดวกสบายครับอีซูซุครับรถผมจะต่อเป็นกระบะพื้นสแตนเลสคอกเป็นเหล็กเป็นแบบตู้กับข้าวครับผมยาวห้าเมตรห้าสิบครับผมพื้นสแตนเลสหนาสองมิลครับรถผมขนได้สูงสุดเก้าตันห้าครับผม ร้อยเก้าสิบแรงคันนี้คือขึ้นเหนือล่องใต้ไม่มีสะดุดครับประหยัดน้ำมัน save ค่าใช้จ่าย save cost ได้ดีมากเลยครับพอเราผมไปใช้งานก็คือน้ำมันประหยัดมากพอๆกับขับรถกระบะไปซื้อของเลยต่างกันไม่เยอะครับผมแล้วก็อย่างลงเขาระบบเบรกก็มีระบบเบรกจิฟฟี่มี ช็อคเบรกอย่างขึ้นเขารอบเครื่องก็ยังเหลือๆครับผมใช้ดีมากครับผมรถคันนี้ อีซูซุตังปักคือทีมเซลล์มาดูแลให้ทุกอย่างครับเรื่องเข้าศูนย์เช็คบริการการจองคิวล่วงหน้าคือสะดวกสบายครับเราจองวันนี้พรุ่งนี้เราเข้าศูนย์ได้เลยครับผมก็มีเซลล์มาเยี่ยมถึงบ้านครับมาเช็ครถมาดูรถมาถามการใช้รถว่าใช้ดีไหมดูว่าการใช้งานดีปกติไหมรถมีปัญหาไหมคือทีมเซลล์เข้ามาดูแลปกติเลยครับคือมาดูแลดีมากครับ หนึ่งคือเซลล์บริการดีครับอธิบายทุกอย่างเรื่องเกี่ยวกับต่อกระบะตามงานทุกอย่างครับผมขนาดผมออกรถมาสองปีแล้วพี่ปิวยังโทรหาผมอยู่เลยครับคือบริการดีครับผมอีซูซุตังปักแล้วก็มีทั้งชัยภูมิทั้งโคราชคือผมจะเลือกไปได้สองที่เลยครับอย่างผมอยู่ชัยภูมิผมก็เข้าชัยภูมิก็ได้ผมไปโคราชก็ได้ เอฟ อาร์ ร้อยเก้าสิบแล้วมาคันนี้ประหยัดโดนใจทำกำไรไม่มีสะดุด คิดถึงรถบรรทุกคิดถึงอีซูซุตังปัก